มันก็แบบ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวนี่ดิมานี่ดิ กูตาฝาดหรือว่า
อะไรเป็นอะไร
เมื่อกี้เนี่ยอะไรตรงห้องน้ำ
อ้าวลองเข้าไปอ่ะ
อ่ะ
มันไม่มี
ไอ้เชี่ยแต่เห็นจริงนะเว้ยเป็นแบบ
มันไม่มีพี่เอ็ม
เป็นแบบยืนแบบ
ใช่เหรอพี่เอ็ม
เออ ความเป็นไปได้แม่งไม่มีเลย
ไม่น่าจะแบบ
ผมไลฟ์เนี่ยทุกคนฟังนะผมไลฟ์เนี่ยมีแค่3ช่องทางก็คือกล้องหมวยกล้อง TikTok แล้วก็กล้องผมใช่ไหมผมมั่นใจเลยว่า สิ่งที่ผมเห็นอะแม่งคือ
เออ
เฮ้ยเสียง
อะไรอะไร
เด็กหัวเราะพี่มันเป็นเด็กโตมันเป็นเด็กโตที่มันไม่ใช่วัยรุ่นอะที่มันไม่ใช่ทรงวัยรุ่นอะมันคือมัน เชื่อไหม ว่าน่าจะมีใครเอาอะไรมาเล่นโอ้โหเฮีย
อะไรล่ะ
มานี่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 
อะไรอะไรเดี๋ยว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 
มานี่มานี่มานี่ห้อง
อะไรอะไร